สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาพบกับสมุนไพรที่เป็นเครื่องยาสำคัญตัวหนึ่งของไทยเลยนะคะ ต้นนั้นก็คือต้นดีปลีค่ะ ดีปลีมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่นดีปลีเชือก ประดงข้อ ปานนุ ฟันพญาไฟ บี้ฮวด แล้วก็พิษพญาไฟ ลักษณะของดีปลีนะคะ เขาเป็นไม้เถาเนื้อแข็งขึ้นเลื้อยพัน ลำต้นค่อนข้างกลมเรียบเปราะแล้วก็หักง่ายบริเวณข้อนะคะจะมีรากสำหรับการยึดเกาะแตกกิ่งมากมากมาย เพราะฉะนั้นเวลาที่ปลูกดีปลีค่ะ ชาวสวนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะปลูกใส่หลักเพื่อให้ดีปลีเลื้อยพันแล้วก็เอารากของเขาที่อยู่ตรงข้อเนี่ยค่อยๆเกาะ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 ขยายขึ้นไป ทีนี้หลักของเขาเนี่ยก็จะมี2ชนิด เขาเรียกว่าหลักเป็นและหลักตาย หลักตายนะคะก็คือเอาเป็นแท่งปูนก็ได้ เป็นเสาปูนก็ได้เป็นเสาไม้ก็ได้นะคะเอามาปักแล้วก็ให้ดีปลีเลื้อยขึ้น ซึ่งข้อเสียของเขาก็คือ ถ้าในเวลาหน้าร้อนอากาศร้อนจัดเนี่ยรากฝอยที่ควรจะเกาะเสาเนี่ย เขาจะไม่ยอมเกาะด้วยความที่ว่ามันคงจะร้อนจัดนะคะ แล้วก็เวลาหน้าฝนเนี่ยมันมักเกิดขี้ตะไคร่รากฝอยของเขาก็จะเกาะ กับหลักพวกนี้ได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นชาวสวนที่เขาปลูกกันเป็นอาชีพหลักเนี่ยเขาจะนิยมปลูกต้นดีปลีไว้กับหลักเป็นหลักเป็นก็คือเอาต้นไม้นะคะไปปลูกไว้แล้วก็ให้ดีปลีเลื้อยพันธุ์ขึ้น ต้นไม้ที่เขานิยมมากที่สุดต้นหนึ่งนะคะ ในกลุ่มที่เขาทำกันเป็นอาชีพทำเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ย คือต้นทองหลาง ด้วยเหตุผลที่ว่าทองหลางเป็นไม้ที่โตเร็ว แล้วก็สามารถที่จะตัดแต่งกิ่ง ตัดยอดตัดทรงพุ่มได้ตามต้องการ เพราะดีปลีถ้าสูงมากเกินไป ถ้าปล่อยให้เลื้อยสูงขึ้นไปบนต้นไม้มากเกินไป มันก็เก็บยากแล้วก็ทองหลางเป็นพืชที่เราสามารถที่จะตัดยอดตัดแต่งกิ่งได้ตามต้องการเลยในขณะที่พืชยืนต้นอื่นๆน่ะบางต้นอาจจะตัดยอดได้ไม่ดีนัก อาจจะทำให้ต้นตายนะคะ แล้วก็ทองหลางเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นไม้คือเป็นพืชตระกูลถั่ว ซึ่งใบของเขาอ่ะจะมีการให้ปุ๋ยไนโตรเจนที่ดีมาก เพราะฉะนั้นก็เหมาะที่จะเป็นปุ๋ยบำรุงดินไปในตัว แล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือทองหลางเนี่ยสามารถที่จะตัดกิ่งมาชำได้ก็เท่ากับว่าทำให้เขาสามารถที่จะขยายหลักเป็นหรือหลักมีชีวิตเนี่ยขยายจำนวนได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นทองหลางจึงเป็นพืชที่เหมาะสำหรับการทำเป็นหลักดีปลีนะคะ ดีปลีเนี่ยเขาจะเป็นพืชวงเดียวกับพวกพริกไทยพลู เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเผ็ดหรือเรื่องของชื่อวิทยาศาสตร์ หรือชื่อวงเนี่ยเขาก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลย ทีนี้เรามาดู ส่วนที่ใช้เป็นเครื่องยานะคะ ส่วนที่ใช้เป็นเครื่องยาของดีปลีก็คือเขาใช้ผลเนี่ยเวลาที่ยัง อ่อนอยู่เขาจะมีสีเขียว แต่เวลาที่แก่แล้วเขาจะเป็นสีส้มไปจนถึงสีเกือบแดง ผลที่เหมาะที่สุดที่เขานิยมเก็บกันนะคะ ที่ชาวสวนนิยมเก็บกันก็คือผลขนาดเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นสีก้ามปู คือจะต้องไม่ แก่จัดจริงแต่ต้องไม่สุก เพราะว่าถ้าสุกเต็มที่จนเกือบแดงเนี่ยเขาจะเละทำให้เวลาตากเนี่ย มันจะยุ่งยากขึ้นลาง่ายแล้วก็แห้งได้ยาก เพราะฉะนั้นการเก็บผลเนี่ยจะเป็นผลที่แก่จัดแต่ยังไม่ทันสุก คือยังไม่ทันเละนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าผลแข็งๆเนี่ยโดยที่เป็นสีแบบสีก้ามปูแบบเนี้ยถือว่าเป็นระยะที่กำลังพอดีสำหรับการเก็บผลดีปลีเพื่อเอามาทำเครื่องยา ทีนี้สรรพคุณของดีปลีมีอะไรบ้าง ตำรายาไทยระบุว่าผลของดีปลีมีรสเผ็ดร้อนขม ใช้เป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอม ความเผ็ดของดีปลีมากกว่าพริกไทยนะคะ แต่รสชาติเขาจะคล้ายขิง มีส่วนที่ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกายบำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ ขับลมเย็น แก้ปวดกระเพาะ ปวดท้อง อาเจียน เลอเปรี้ยว ท้องเสีย แก้บิด ช่วยทำให้เจริญอาหาร โดยการกระตุ้นให้น้ำลายไหลออกมา และทำให้เกิดการชาในปาก แก้กระษัยลมเย็น แก้ปวดหัว ปวดฟันไซนัส แก้หืดไอ แก้หลอดลมอักเสบ แก้ลมวิงเวียน ฟกช้ำ บวม ปวด ขับระดู ก็คือเขาช่วยบำรุงธาตุไฟของเราอะค่ะ ทำให้ขับพวกสิ่งที่ไม่ดีออกมาได้ ช่วยขับระดู แก้สตรีที่เลือดลมไม่ดี ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือน ตกเลือด แก้ริดสีดวงทวาร แก้โรคนอนไม่หลับ แก้โรคลมบ้าหมู ขับพยาธิ ขับน้ำดี เจริญอาหาร ลดการเกร็งของ กล้ามเนื้อเรียบ อันนี้คือส่วนของผลนะคะ ส่วนเถาและกิ่งฝนกับน้ำทาแก้ฟกบวม ใส่ฟันแก้ปวดฟันได้เพราะว่าเขามีความชาเนาะ รากสดและใบสดแก้ฟกช้ำ โดยวิธีใช้ก็คือตำให้แหลกผสมกับเหล้า แล้วก็พอกบริเวณที่เป็นนะคะ ก็ถือเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ ก็แสดงว่า ทุกส่วนของเขาว่ามีสรรพคุณในเรื่องของสารที่ให้ความชาอยู่นะคะ รากของเขามีรสเผ็ดร้อนขม แก้เส้นอัมพฤกษ์อัมพาต แก้หืดไอ แก้ลมวิงเวียน แก้เสมหะ แก้ปวดท้อง บำรุงธาตุ รักษาโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ ต้นแก้เสมหะพิการ รากผลดอกปรุงเป็นยาแก้หืดและไอ แก้ลมวิงเวียน ดอกของเขาก็แก้ท้องร่วงขับลมในลำไส้แก้ลมเวียนเวียนแก้ริดสีดวงทวารช่วยให้เจริญอาหารจะเห็นว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นทั้งเครื่องเทศและเป็นทั้งเครื่องยาหลักตัวหนึ่งที่ใช้กันมาแต่โบราณเลยทีนี้ในตำรับยาที่ขึ้นชื่อที่สุดที่เป็นส่วนประกอบของดีปลีที่คนที่เรียนแพทย์แผนไทยทุกคนจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเขาเรียกว่าตำรับยาเบญจกูลค่ะ เบญจกูลเบญจะเนี่ยแปลว่า5กูลเนี่ยแปลว่าเครื่องยาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าความหมายของเบญจกูลในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยเบญจกูลหมายถึงเครื่องยา5อย่างคือขิงดีปลีช้าพลูสะค้านเจตมนเพลิง จริงๆถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเขาจะมีสูตรท่องของเขานะคะตำรับยาเบญจกูลก็คือดีชะสะเจตขิงก็คือเอาตัวข้างหน้าของเครื่องยาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้จดจำง่ายเนาะดีชะสะเจตขิงนะคะก็คือเครื่องยาเบญจกูลนั่นเองทีนี้มาดูประวัติของยาเบญจกูลกันสักเล็กน้อยเบญจกูลนี้ถือเป็นพิกัดยาพิกัดหนึ่งนะคะเป็นพิกัดทั้ง5คือพิกัดเบญจกูล ใช้กันมากที่สุดตำรับหนึ่งเลยในตำรายาไทยจริงๆเนี่ยถ้าเวลาที่เขาตรวจเราว่าจะต้องรักษาอะไรอ่ะมักจะใส่เบญจกูลเพื่อไปใช้ปรับธาตุทั้ง4ก่อนเพราะว่าใน แพทย์แผนไทยอะค่ะเชื่อว่าร่างกายของคนเราประกอบด้วยธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามปกติเมื่อไหร่ที่ธาตุใดธาตุหนึ่งขาดพร่องเกินไปเนี่ยก็ย่อมจะทำให้เกิดความผิดปกติหรือก่อให้เกิดโรคในร่างกายแล้วนอกจากจะใช้ปรับธาตุแล้วก็ยังใช้แก้ไข้ในกองฤดู กองสมุฏฐานต่างๆอีกด้วยซึ่งมันก็คงเป็นภาษาเฉพาะที่คนอย่างเราๆก็อาจจะเข้าใจได้ยากนิดนึงประวัติความเป็นมาของยาเบญจกูลนะคะ จารึกเอาไว้ว่ามีฤาษี6ตนซึ่งแต่ละคนก็ได้ค้นคว้าตัวยา ที่มีคุณสมบัติแต่ละตัวแต่ละตัวมีสรรพคุณในรักษาโรคเนี่ย โดยระบุไว้ดังนี้ ฤาษีที่ท่านชื่อว่าปัปพะตังบริโภคผลดีปลีเชื่อว่าอาจจะระงับอชินโรคได้ก็คือการแพ้ของแสลงทั้งหมดฤาษีตนหนึ่งชื่อว่าอุทาบริโภครากช้าพูเชื่อว่าอาจจะระงับซึ่งความเมื่อยขบได้ ฤาษีอีกตนหนึ่งชื่อบุพพเทวาบริโภคเถาสะค้านเชื่อว่าอาจระงับเสมหะและวายโยได้ ฤาษีอีกตนชื่อบุพพจน์ บริโภคซึ่งร่างเจตมูลเพลิงเชื่อว่าอาจจะระงับโรคอันบังเกิดแต่ดีอันทำให้หนาวและเย็นได้ฤาษีอีกตนท่านชื่อมหิทธิธรรมบริโภคซึ่งเง่าขิงเชื่อว่าอาจจะระงับตรีโทษได้ฤาษีอีกตนชื่อว่ามุระธาธร ประมวลสรรพคุณยาทั้งหมดคือดีชะสะเจตขิงหรือ เบญจกูลเข้าไว้ด้วยกันและให้ชื่อว่าเบญจกูลเสมอภาค อันระงับโรคอันบังเกิดแก่ทวัตติงสาการคืออาการ 32 ของร่างกาย ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงธาตุทั้ง 4 ให้บริบูรณ์ แล้ว สมุนไพรทั้ง 5 ตัวนี้ถือเป็นสมุนไพรประจำธาตุนะคะ โดยที่ดอกดีปลีประจำธาตุดินก็คือปฐวีธาตุ รากช้าพูประจำธาตุน้ำคืออาโปธาตุ เถาสะค้านประจำธาตุลมคือวายโยธาตุ รากเจตมูลเพลิงประจำธาตุไฟคือเตโชธาตุ และเง่าขิงประจำทวารของร่างกายคืออากาศธาตุ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าเราอ่านแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันยากพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องเข้าไปเรียนกันอย่างจริงจัง แต่ณตอนนี้ก็คือให้รู้ว่าดีปลีเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาเบญจกูล ซึ่งถือเป็นยาตำรับยาที่ใช้ปรับธาตุหลัก คือก่อนที่เขาจะรักษาโรคใดๆเนี่ยเขาก็ต้องปรับธาตุให้คืนเขาสู่ความสมดุลก่อน แต่จะใช้อะไรในสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ย ก็จะมีการคำนวณตามอายุตามฤดูกาลตามสมุฏฐานของโรคอะไรกันอีกที ซึ่งก็เป็นเรื่องของแพทย์แผนไทย แล้วก็เราเคยเห็นทางภาคเหนือค่ะ เขาจะใช้ดีปลีประกอบอาหารโดยเอาไปใช้แทนพริกอ่ะ คือเราเห็นนะคะ พวกคนแก่ๆทางภาคเหนือที่เรารู้จัก เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอาหารที่แพร่หลายทั่วไปหรือว่าเฉพาะบางกลุ่มบางคนนะเนาะเขาก็จะเอา ผลของดีปลีนะคะมาใช้แทนพริกที่จะให้รสเผ็ดที่แปลกไปอีกแบบนึงกว่าพริกนะคะ ซึ่งเราว่ามันก็น่าสนใจดี เพราะภาคเหนือเนี่ยเขาจะใช้ดีปลีเขาจะใช้เถาสะค้าน ไม่แน่ใจว่าใช้เจตมูลเพลิงด้วยหรือเปล่า คือเหมือนกับว่าเขาแทบจะใช้เบญจกูลมาเพื่อประกอบอาหารในชีวิตประจำวันเลย แต่เท่ากับว่าเขาก็มีส่วนที่จะกินอาหารเป็นยา คืออาหารของเขาเนี่ย อาหารของทางภาคเหนือ ช่วยปรับธาตุไปในตัวด้วย ซึ่งภาคอื่น เราไม่แน่ใจเนาะ ใครอยู่จังหวัดไหนที่ใช้ดีปลีในการประกอบอาหารนะคะ ไม่ใช่ใช้เป็นยาก็เล่าสู่กันฟังที่ใต้คอมเมนต์เนาะ เพื่อประกอบเป็นข้อมูลที่น่าสนใจต่อไปนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่องของดีปลีหนึ่งในสมุนไพรหลักที่สำคัญในตำรับเบญจกูลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการหมอของหมอไทยนะคะ หมอพื้นบ้านของไทยเรา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ